หลังอายุ 70 ปี การออกกำลังกายในท่ายืนอาจทำให้เวียนหัว เหนื่อยง่าย หรือรู้สึกไม่มั่นคงได้ แต่การนั่งเป็นเวลานานก็ทำให้หัวใจอ่อนแรง และการไหลเวียนเลือดที่ขาลดลง ข่าวดีคือ มีเพียง3ท่าออกกำลังกายแบบนั่งง่ายๆ ที่สามารถกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ฟื้นฟูความมั่นคงของร่างกาย และทำให้คนรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่ออายุเกิน 70 การไหลเวียนเลือดโดยธรรมชาติจะช้าลง โดยเฉพาะบริเวณขา สิ่งนี้ทำให้เท้าเย็นลง ทรงตัวแย่ลง และเหนื่อยง่าย หลายคนเชื่อว่าการออกกำลังกายต้องทำในท่ายืนหรือเดินเท่านั้น แต่ผลการวิจัยยืนยันว่า การเคลื่อนไหวขณะนั่ง สามารถให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันและปลอดภัยกว่ามาก คุณไม่จำเป็นต้องยืน เหงื่อออก หรือเสี่ยงเสียการทรงตัว เพื่อคงสุขภาพที่ดีหลังอายุ 70 ปี ในโปรแกรมสั้นๆนี้ เก้าอี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ปลอดภัยที่สุดของคุณ เพียง3ท่าง่ายๆ ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดทำให้ขามีชีวิตชีวา และคืนความมั่นคงที่คุณเคยมีในอดีต
ท่าออกกำลังกายที่ 1 เดินเบาๆ ขณะนั่ง หรือ Sitzendes Marschieren นั่งหลังตรง วางเท้าแนบพื้น ไหล่ผ่อนคลาย ท่านี้ดูเรียบง่าย แต่ช่วยแก้ปัญหาสำคัญที่ผู้ชายวัย 70 ขึ้นไปพบเจอ นั่นคือการไหลเวียนเลือดที่ขาไม่ดี เมื่อเรานั่งเป็นเวลานาน กล้ามเนื้อขาจะหยุดทำงานเป็นปั๊มเลือดธรรมชาติทำให้เลือดไม่ถูกดันกลับขึ้นด้านบน ส่งผลให้เท้าเย็น ขาบวม หนักขา และเวียนหัวเวลาเปลี่ยนท่า ถ้าออกกำลังกายเบาๆบนเก้าอี้นี้ ช่วยย้อนผลกระทบเหล่านั้นให้กลับมาดีขึ้นได้ เริ่มต้นง่ายๆ โดยการยกขาทีละข้างขึ้นจากพื้นเล็กน้อย แล้ววางลงอย่างควบคุม เน้นจังหวะไม่ใช่ความเร็ว ลองนึกภาพว่าขาของคุณกำลังทำหน้าที่เป็นปั๊มเลือด ที่ช่วยหัวใจส่งเลือดไปทั่วร่างกาย ภายในเวลาเพียง1 นาที คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความอุ่นที่ต้นขาและน่องทันที รักษาหลังให้ตรงและหายใจอย่างสบาย หายใจเข้าเมื่อยกขา และหายใจออกเมื่อวางลง ลมหายใจที่ถูกต้องช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอ และคงจังหวะหัวใจให้สมดุล โดยไม่เพิ่มแรงกดที่กระดูกสันหลังหรือเข่า ท่านี้จึงปลอดภัยและควบคุมง่าย ช่วยกระตุ้นทั้งการไหลเวียนเลือด และความมั่นคงของลำตัว หากคุณมีปัญหากับท่ายืน ท่านี้ให้ผลใกล้เคียงกัน โดยที่ร่างกายยังได้รับการพยุงอย่างเต็มที่ ตามงานวิจัยจาก Journal of Gerontology พบว่าการเคลื่อนไหวขาเพียงเล็กน้อย ขณะนั่ง สามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ขาได้ถึง 35%ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ลดอาการชาที่ขา และลดการเกิดตะคริว เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดทำท่านี้ 45-60 วินาที พักเล็กน้อย แล้วทำซ้ำ 2-3 รอบ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความอุ่นที่ต้นขาและน่อง ขาเบาขึ้น ข้อเท้าบวมน้อยลง และการทรงตัวดีขึ้นเวลายืนหรือเดิน จำไว้นะครับ เป้าหมายไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความสม่ำเสมอ ยิ่งคุณทำท่านี้บ่อยเท่าไหร่ ร่างกายยิ่งจดจำวิธีไหลเวียนเลือดอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่พลังงานที่มากขึ้น ฟื้นตัวเร็วขึ้น และจิตใจปลอดโปร่งในชีวิตประจำวัน ท่าออกกำลังกายที่ 2 ยกส้นเท้าในท่านั่ง วางเท้าทั้งสองข้าง ราบกับพื้น โดยให้มีระยะห่างประมาณช่วงไหล่ นั่งหลังตรง เอนหลังออกจากพนักเล็กน้อย หน้าอกเปิด มือวางเบาๆบนหน้าขา จากนั้นค่อยๆยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น โดยให้ปลายเท้าติดพื้นไว้ตลอด ค้างไว้ชั่วครู่ แล้วลดส้นเท้าลงอย่างควบคุม ท่านี้แม้ดูเหมือนเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย แต่เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และช่วยฟื้นฟูความมั่นคงของร่างกายสำหรับผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไป ทำไมท่านี้ถึงได้ผลดี เพราะน่องถูกเรียกว่าหัวใจดวงที่สอง ทุกครั้งที่คุณยกส้นเท้า กล้ามเนื้อน่องจะบีบตัว และดันเลือดกลับขึ้นสู่ลำตัว หากกล้ามเนื้อน่องอ่อนแรงจากการนั่งสะสมเป็นเวลาหลายปี เลือดจะค้างอยู่ที่ขาทำให้เกิดอาการบวม หนักขา และความเจ็บหน่วงที่ชายสูงวัยจำนวนมาก มักจะรู้สึกในตอนเย็น การกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องด้วยท่าง่าย ๆ นี้ จะช่วยให้ร่างกายกลับมาปั๊มเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง โดยไม่ต้องลุกจากเก้าอี้เลย ให้รักษาจังหวะที่สม่ำเสมอ หายใจเข้าเมื่อตอนยกส้นเท้า และหายใจออกเมื่อตอนลดส้นเท้า สังเกตความรู้สึกที่น่อง ทำงานเบาๆ แต่ต่อเนื่อง ทำเพียงไม่กี่ครั้ง คุณจะรู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ไปทั่วขา นั่นคือสัญญาณของเลือดที่มีออกซิเจน ไหลเวียนไปยังบริเวณที่ต้องการฟื้นฟู หากต้องการเพิ่มความท้าทายอีกเล็กน้อย ให้ลองยกส้นเท้าข้างเดียว อีกข้างวางแนบพื้น ท่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบทรงตัวตามธรรมชาติ เพราะร่างกายต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเพิ่มเติม เพื่อควบคุมการทรงตัว สำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บเข่าหรือสะโพก ท่านี้เหมาะมาก เพราะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด โดยไม่ลงน้ำหนักกดบนข้อต่อ จากงานวิจัยใน Journal of Aging and Physical Activity พบว่าการบีบน่องในท่านั่งทุกวัน สามารถลดอาการบวมที่ขาส่วนล่างได้ และช่วยเพิ่มการไหลเวียนกลับสู่หัวใจได้ถึง 40%นี่คือความแตกต่างระหว่างการรู้สึกหนักและเฉื่อยล้า กับการเดินเบาและมั่นคงตลอดวัน ทำท่านี้ 10 ถึง 12 ครั้งอย่างช้าๆ พักเล็กน้อย แล้วทำซ้ำทั้งหมด 3 รอบ เมื่อฝึกเป็นประจำ คุณจะรู้สึกว่าขาเมื่อยล้าลดลง ข้อเท้าขยับได้ดีขึ้น และการทรงตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวลายืนหรือเดิน จำไว้นะครับ ความแข็งแรงไม่ได้หายไปเพราะอายุ มันแค่ต้องการการปลุกให้กลับมาเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณยกส้นเท้า เหมือนคุณกำลังบอกกับร่างกายว่า ฉันยังไหวอยู่ ฉันยังขยับได้
ท่าออกกำลังกายที่ 3 เอนตัวฝึกการทรงตัวในท่านั่ง นั่งตัวตรงที่ขอบด้านหน้าของเก้าอี้ วางเท้าราบกับพื้น มือวางบนหน้าขาอย่างผ่อนคลาย ท่านี้อาจดูเบาๆ แต่มีประสิทธิภาพมากในการฝึกระบบการทรงตัว ซึ่งมักตอบสนองช้าลงเมื่ออายุเกิน 70 ปี ทำให้เกิดอาการเวียนหัว หรือรู้สึกไม่มั่นคงเวลาเคลื่อนไหว ค่อยๆ เอนตัวไปทางด้านขวา โดยไม่งอหลัง น้ำหนักตัวจะย้ายไปที่สะโพกขวา จากนั้นกลับมาตรงกลาง แล้วเอนตัวไปด้านซ้าย เท้ายังคงแนบพื้น หลังตรงตลอด การเคลื่อนไหวควรเป็นไปอย่างช้าๆ นุ่มนวล ราวกับกำลังโคลงตัวไปตามคลื่นเบาๆ การออกกำลังกายนี้ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อลึกของลำตัว ได้แก่ กล้ามเนื้อหน้าท้อง หลังส่วนล่าง และสะโพก ซึ่งเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อสำคัญที่ช่วยพยุงร่างกายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนลุกขึ้น หมุนตัว หรือก้าวเดิน หายใจควบคู่ไปด้วย หายใจเข้าเมื่อเอนตัว และหายใจออกเมื่อกลับสู่ตำแหน่งตรงกลาง หลังทำเพียงไม่กี่ครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเกร็งเล็กน้อยบริเวณลำตัว นั่นคือระบบพยุงแกนกลางกำลังตื่นตัวอีกครั้ง ยิ่งคุณทำท่านี้บ่อยเท่าไหร่ ร่างกายยิ่งตอบสนองต่อการทรงตัวได้ดีขึ้น ลดโอกาสล้ม เสียจังหวะ หรือก้าวพลาดในกิจวัตรประจำวันของคุณ มีงานวิจัยยืนยันว่า การฝึกการทรงตัวแบบควบคุมเช่นนี้ สามารถช่วยเพิ่มความมั่นคง และเวลาการตอบสนองของผู้สูงอายุได้มากถึง 28%ภายในไม่กี่สัปดาห์
ทำข้างละ 10-12 ครั้ง พักเล็กน้อย แล้วทำซ้ำอีก2รอบ เมื่อฝึกสม่ำเสมอ คุณจะยืนตรงขึ้น เคลื่อนไหวลื่นไหลขึ้น และรู้สึกมั่นคงมากขึ้นทุกครั้งที่ก้าวเดิน
ถ้าวิดีโอนี้ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และรู้สึกแข็งแรงมากขึ้น กดถูกใจและกดติดตามช่อง FitManThai ไว้เลยนะครับ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณต้องการเห็นท่าออกกำลังกายที่ปลอดภัย และง่ายสำหรับผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไปมากกว่านี้ 3 ท่าออกกำลังกายในท่านั่งนี้จะช่วยปลุกสิ่งที่มักอ่อนตัวลงตามอายุ การไหลเวียนเลือด การทรงตัว และความมั่นใจในร่างกายของตัวเอง เพียงไม่กี่นาทีต่อวันก็ช่วยให้หัวใจทำงานอย่างกระฉับกระเฉง ขาเบาสบายขึ้น และร่างกายมั่นคงขึ้นได้ ไม่ใช่เพราะออกแรงหนัก แต่เพราะทำเป็นประจำ ลองจินตนาการดูสิครับ คุณลุกขึ้นยืนได้ง่าย เดินอย่างมั่นคง และรู้สึกมั่นใจในทุกก้าว นี่คือเหตุผลที่คุณควรทำต่อเนื่อง คอมเมนต์บอกอายุของคุณ และบอกด้วยว่าคุณกำลังดูจากที่ไหนนะครับ ถ้าคุณอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือด อาการปวดเข่า หรือปวดหลัง ก็บอกไว้ได้เลย อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่จากช่อง FitManThai นะครับ